สวัสดีครับพบกับ Siampitbull club นะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับนะก็ขอเปิดคลิป ที่ทำงานเลยแล้วกันนะครับนะเพราะว่าอ่ามีคลิปนะผมหลายคลิปเนี่ยผมที่ต้องลงนะผมแล้วก็อยากจะลงนะครับผมนะให้พี่ๆน้องๆนะผมได้เข้าแวะมาดูนะครับนะสำหรับใครที่อ่าผ่านไปผ่านมาสำหรับช่องของผมนะครับนะก็คลิปนี้นะผมก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็จะให้ดูแค่อ่าการจูงประกวดนะผมแล้วก็บรรยากาศสีสัน ในงานนะผมของ tpkc นะผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับไป <laughs>
ครับก็มาดูกันต่อนะผมช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงท้ายของงานแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่สามนะครับนะที่ผมลงสำหรับงานประกวดนะครับนะ อ่าครับผมสำหรับที่เห็นนะก็จะเป็นอ่าท่านอาจารย์นะผมกรรมการนะผมแล้วก็พี่ handler นะผม อ่ากำลังดึงศักยภาพนะผมน้องหมานะผมเพื่อจะโชว์นะผมบุคลิกน้องหมาให้ดีที่สุดนะครับนะ ตอนนี้อาจารย์ก็กำลังดูนะครับนะ พาน้องหมาวิ่งนะครับนะอาจารย์ก็ดูนะผมอาจารย์ดูละเอียดมากนะครับนะ ก็ภายในงานนะผมก็ยังมีผู้ชมนะผมที่ให้กำลังใจอยู่นะผมเยอะมากนะครับนะถือว่าเป็น งานที่ใหญ่และก็งานที่ดีนะครับนะตอนนี้อาจารย์ก็ดูแล้วนะครับนะ มาลุ้นกันนะครับนะว่าใครจะได้นะครับนะ คลิปผมก็จะเป็นคลิปรวมๆนะครับนะก็จะมีทั้ง อ่า handler คนจูง เป็นเจ้าของหมาเองที่จูงนะผมแล้วก็มืออาชีพนะครับผมที่เขารับจ้างจูงนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นงานที่ดีนะผมสำหรับผมนะผมผมไปหลายงานนะผมสำหรับ งาน tpkc นะผมไทยพิทบูลคาแนลคลับนะครับนะ อ่าจากที่เห็นนะครับผมอาจารย์ก็เล็งแล้วนะครับนะใครจะได้รางวัลนะครับผมไปครอบครองนะครับนะ คนก็ดูนะผมเยอะมากนะครับนะอาจารย์ก็เล็งแล้วนะครับ มาดูกันนะครับนะ พี่เจ้าของหมาแล้วก็ handler มืออาชีพก็ ทำได้ดีมากครับผมทุกๆท่านเลยนะครับผมเรียบร้อยนะผม หมาตัวนี้ได้ไปครอบครองนะผมพี่ผู้หญิงเป็นคนจูงนะผม ต่อไปมาดูนะครับ สายพันธุ์นะครับผมไซส์ใหญ่หน่อยนะผมเป็นบัวโบนะครับนะ ตัวนี้นะผมสวยกินกันไม่ลงจริงๆนะครับผม นะครับมีสี standard มีสีขาวแล้วก็เป็นสีดำ
รุ่นนี้จะเป็น
นะครับนะ
โบโบนะครับนะ
อาจารย์ก็ดูนะครับนะ
แต่ละตัวนะครับผมไซส์ใหญ่มากกระดูกโอ้โห
ก็เป็นการประกวดนะผมมาตรฐานของ tpkc นะครับผมสำหรับงานนี้นะครับนะ
สวยมากครับ
ก็ถือว่าเป็นการจัดงานเป็นครั้งที่สองแล้วนะผมนะพิษเพชรนะครับผม Festival สองนะผมที่เซ็นทรัลโคราชฮอลล์นะครับผมที่จังหวัดโคราชนะครับนะ
อันนี้กรรมการท่านก็
ก็ถือว่าคนมาเยอะนะครับนะ
ตัดสินอยู่นะครับนะ
เป็นงานใหญ่งานดีนะผมสำหรับตัวผมนะผมที่ผมมองนะครับนะ
สวยทุกตัวนะครับนะ
คนก็มาดูเยอะนะผมเพราะว่ามีหลากหลายกิจกรรมนะครับผมไม่ว่าจะเป็น สนาม ประกวดมาตรฐาน tpkc นะผมแล้วก็นานาพันธ์นะครับนะ ประกวด แฟนซีนะผมแข่งกินจุนะผมวิ่งต๊อกแต๊กนะผมแล้วก็วิ่งไต่ผนังนะครับ เอาครับตอนนี้อาจารย์ก็ พยายามจับดู body นะผมดูทรวดทรงต่างๆนะครับนะมุมของมุมขานะครับนะ อาจารย์ก็จะดูนะครับผมนะ ที่เห็นนี้ก็ที่บอกนะผมจะเป็น พันธุ์บัวโบนะครับผม จะเป็นสุนัขสายพันธุ์ที่แบบ หนานะผมใหญ่กระดูกใหญ่นะผมหัวใหญ่คอใหญ่นะผมใหญ่ทุกส่วนนะครับนะ ตอนนี้อาจารย์ก็จะให้วิ่ง ผ่ากลางสนามนะครับนะ ก็จะมี พี่นะผมเจ้าของนะผมจูงเองบ้างนะผมแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะจ้างนะผมจ้าง handler คนจูงมืออาชีพนะผมที่เขารับจ้างนะผมมาจูงนะครับนะ ก็ถือว่าเก่งนะผมคนจูงนะผม ถือว่าไม่ใช่เจ้าของแต่เขาก็สามารถ ดึงนะผม ดึงความสามารถของน้องหมาออกมานะครับผมโชว์กรรมการ ให้ดีนะผม มาดูตัวสีขาวนะผมอาจารย์ก็เล็งนะครับนะครับก็มาดูตัวต่อไปนะครับนะตัวนี้ก็สวยนะครับนะ ตอนนี้อาจารย์ก็จะให้วิ่งช่วงกลางสนามอีกสักครั้งหนึ่งนะครับนะ จากที่ดูนะครับผมบรรยากาศสนามนะผมก็ยังมีคนมาให้กำลังใจเยอะนะครับผม สำหรับในฮอลล์นะครับนะ ข้างนอกก็กิจกรรมก็ยังคึกคืนอยู่นะครับนะสำหรับ วิ่งไต่ผนังนะผมแล้วก็วิ่งด็อกแดกนะครับนะ ตอนนี้ก็อาจารย์ก็ให้วิ่งนะครับผมอีกสักรอบนะครับนะก่อนที่จะตัดสินใจนะครับนะ มาดูกันนะครับนะว่าตัวไหนจะได้นะครับผมนะ ขนาดผมดูผมก็ยังแอบลุ้นนะครับผมนะอ่ะวิ่งรวมนะครับผมตอนนี้วิ่งรวม โอ้สวยนะผม body นี่มันมันตาจริงๆนะครับผมสำหรับโบโบนะครับนะ กระดูกใหญ่หัวใหญ่คอใหญ่นะผม ตูดเติดในบั้นท้ายนี่ครับผมใหญ่มันดีจริงๆนะผมสำหรับโบโบนะครับนะ ใหญ่ดีจริงๆนะครับนะ ก็สำหรับงานนี้นะผมก็ถือว่าเป็นงานใหญ่นะผมเป็นครั้งที่สองนะผมที่โคราชนะครับนะพิษเพชรนะผม Festival สองนะครับ ที่โคราชชั้นสี่นะครับผม เอาละครับผมใครจะได้นะครับนะ เชื่อเลยนะครับผมว่าพ่อแม่นะผม ของน้องผมก็ตื่นเต้นนะครับผมไม่น้อยนะผมนะอาอาจารย์ก็จะดูอีกรอบหนึ่งนะผม จับดูนะครับผม การประกวดนี้ครั้งนี้นะผม เป็นมาตรฐานของ tpkc นะผมไทยพิทบูลคาแนลครับนะครับ อาจารย์ก็จะดูนะผม อ่า handler นะผมแล้วก็รวมถึงเจ้าของก็พยายามดึงศักยภาพดึง body ดึงทรวดทรงนะผมออกมาผมให้ดีที่สุดนะผม อาจารย์ก็ถอยแล้วก็ออกมาเล็งอีกทีหนึ่งนะครับ อาจารย์ไพโรจน์ท่านถือว่าสำหรับส่วนตัวผมนะครับที่ผมเคยเจอผม หลายปีมาแล้วนะผม จนมาณจนมาถึงณตอนนี้นะผมก็ถือว่าเก่งมากนะครับนะ เอาละครับผมตัวสีขาวได้นะครับนะ ผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับผมนะก็ยินดีด้วยนะครับผม โอ้โหอันนี้ก็สวยนะครับอันนี้ของน้องที่น่าจะร้อยเอ็ดนะครับนะ ครับก็ตัดมาดูกิจกรรมไต่ผนังนะครับนะ
สามนะครับ โอ้ย
อีกนิดเดียว ให้กำลังใจ อ่ะขอเสียงปรบมือให้กำลังใจน้องหน่อยค่ะ สองเมตรเก้าสิบนะคะ เก้าสิบหรือแปดสิบแปดสิบ สองเมตรแปดสิบนะคะ
โอ้ยหลอกให้ตื่นเต้นเลย
เห็นไหม บอกแล้วบางทีมันต้องใช้สมาธินิดนึงนะคะ
ใส่อยู่ครับสองเมตรแปดสิบ เอาแล้วครับ เริ่มแล้วนะครับเมื่อกี้วอร์มวอร์มนะครับสองเมตรแปดสิบอันนี้เท่าไหร่ครับ สาม โอเคครับ อีกนิดนึงอ่านั่นแหละครับนั่นแหละครับสามเมตร เครื่องติดแล้วนะครับ สามเมตรกับไซอิ๋วเป็นการลงสนามครั้งแรกนะครับ โอ้ย นี่นี่พอเครื่องติดแล้วมันเป็นอย่างนี้ เมื่อกี้ทำให้ใจหายใจคว่ำเล่น รุ่นนี้นะครับพ่อของไซอิ๋วนะครับ ปีที่แล้วนะครับสังคัง ทำไว้ที่สามเมตรหกสิบ วันนี้ลูกเขาจะมาทำลายสถิติพ่อเขาได้หรือเปล่าครับ
ครับก็มาดูสนามสุดท้ายนะผมของคลิปนี้นะครับนะ ก็จะเป็นการชิงแชมป์นะครับผมใครจะเป็นแชมป์ใครจะจบแชมป์ถ้วยพระราชทานนะครับนะ อ่า ก็สังเกตเห็นนะครับผมจะเป็นของพี่นะผมก็คือเจ้าเทียเตอร์นะครับผมตัวที่สองนับจากตัวสีขาวนะครับนะ ตอนนี้ก็รอกรรมการนะผมก็ จูงลงสนามกันครบหมดแล้วนะครับนะ อ่าครับผมก็มีหลากหลายไซส์นะครับผม มีทั้ง bandog นะครับผมมีทั้ง bandog มีทั้งบูลลี่มีทั้งบูโบนะครับผมแล้วก็ original pitbull นะครับนะ ตอนนี้นะผมแชมป์นะผมแชมป์ จบแชมป์ใครจะจบนะผมถ้วยพระราชทานนะผมใครจะจบแชมป์นะครับนะ มาดูกันนะครับนะ ก็ส่วนใหญ่จะเห็นเป็น handler มือจูงมืออาชีพทั้งนั้นนะครับผมยกเว้นพี่ผมนะครับผมนะที่จูงเจ้าเทียเตอร์นะผมตัวที่สองนะครับเนี่ยครับ ตัวแรกไปก่อนนะครับ ช่วงนี้นะผมตื่นเต้นมากนะครับนะผมจะให้ดูนะครับนะว่าใครจะได้จบแชมป์ถ้วยพระราชทานนะครับนะ อ่านะครับผมก็
ค่อยๆอ่ะค่อยๆค่อย
เทียเตอร์ก็ถือว่าเป็นการวิ่งครั้งแรกนะผมของสนามเลยนะครับนะ ก็วิ่งครั้งแรกได้ขนาดนี้ผมถือว่าผ่านนะครับนะ อาอาจจะมีตื่นกลัวกังวลบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับนะตัวที่สองนะครับ ตัวนี้จะเป็นบูลลี่พ็อกเก็ตนะครับ สวยนะครับบูลลี่นะครับนะ อ่าตัวนี้จะเป็นโบโบนะครับผมนะที่ ที่ได้แชมป์เมื่อกี้นะผม ที่ผ่านมานะครับนะวิ่งสวยเหมือนกันนะครับนะ อ่าแล้วก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น Original Pitbull นะครับนะ อ่า Pitbull บางคนว่าโอ้ยทำไมเหมือนหมาบ้านจัง อ่าไม่เหมือนนะครับผมไม่เหมือนนะครับผมนะพละกำลังก็ต่างกันแล้วนะครับนะ เรื่องกิจกรรมกิจกรรมนี่คือต่างกันนะครับ อาจารย์ก็จะดูนะครับนะ คนจูงนะผมก็จะดึงความสามารถดึงความสวยนะผมของหมาแต่ละตัวนะครับนะ เอาละครับมาลุ้นกันนะครับนะว่าใครจะจบแชมป์นะครับนะ นะครับผมให้กำลังใจหน่อยนะครับผมให้กำลังใจหน่อยนะครับผม ใครถูกใจนะผมสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะผมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมว่าถูกใจนะผมหรือว่ากดหนึ่งให้หน่อยนะครับผมถ้าถูกใจนะครับนะ มาดูกันนะครับนะก็จะเป็นการวิ่งนะครับผม วิ่งโชว์ตัวอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผม ก็จะมาโชว์ตัวนะผมกลางสนามนะครับนะ ท่านอาจารย์ไพโรจน์ แกก็ดูนะผม body นะผม body ทรวดทรงต่างๆมุมขานะครับนะต่อไป ก็จะเป็นพี่นะผมพี่จูงเชเตอร์อยู่นะครับผม
ไอ้เบาๆไอ้เบา
ก็จะวิ่งนะผมวิ่งสวยนะครับผมสำหรับครั้งแรกนะครับนะ หางไม่ตกนะครับผมหางไม่ตก นะ วิ่งได้ดีนะผมถือว่าเป็นครั้งแรกที่ว่าอ่า ผมถือว่าผ่านนะครับนะ อ่าครับผม นี่อาจารย์ก็ดูนะครับนะ ถือว่าเป็นการจูงครั้งแรกของพี่ด้วยเช่นกันนะครับนะ วิ่ง อืม ก็จะเป็นบูลลี่นะครับผมตัวนี้เป็นบูลลี่นะผม handler เป็นพี่ผู้หญิงนะครับนะ ท่านนี้เก่งมากนะผมจาก อี พี ที่สองนะผมผมก็ชมแกไปแล้วนะครับนะ แกดึงความสามารถดึงความสวย ของหมาออกมาได้ดีมากนะครับนะ ต่อไปจะเป็น handler อีกท่านหนึ่งนะผมที่จูง โบโบนะครับนะ โบโบสีขาวนี่ก็สวยนะครับนะ โอ้ตัวใหญ่จริงๆนะผมสำหรับโบโบนะครับนะ กระดูกกระเดี่ยวมันยังโอ้โหใหญ่จริงนะครับผมถ้าใครเห็นเนี่ยตัวจริง สุดจริงครับผม เอาละครับผมก็ขึ้นอยู่กับคนชอบนะครับเนาะว่าใครจะชอบแบบไหนนะ ต่อไปตัวสุดท้ายจะเป็น Original Pitbull นะครับผมนะ พี่ handler ก็ วิ่งจูงพาเดินนะครับ ครับก็มาดูรอบสุดท้ายนะผมของการวิ่งนะครับผมมาดูกันนะครับนะว่าใครจะจบแชมป์ถ้วยพระราชทานครับผม
ไอ้เบาๆไอ้เบาๆไอ้เบาๆค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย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 
ไอ้เบาๆเบาๆไอ้เบาๆค่อยๆค่อยๆ ไอ้เบาๆไอ้เบาๆ
จบแชมป์อยู่นะ พี่บู พี่บู
ครับผมก็คลิปก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปที่พี่ๆน้องๆได้เห็นนะครับนะก็จะเป็นบรรยากาศนะผมในสนามประกวดของ tpkc นะครับนะก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะในการทำคลิปทำ อี พี ต่อๆไปนะครับผม อี พี หน้านะผมว่ากันใหม่นะผม อี พี นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ